ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox ทุกท่านนะครับผม ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้สำหรับสายหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งวันนี้ของที่เราจะมาตามหาเนี่ยก็คือ Going Green นะครับผมของชิ้นนี้ทั้งหมดที่แจกนะครับสามร้อยห้าสิบชิ้นครับออกไปแล้วทั้งหมดแค่ประมาณหกสิบสี่ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะทำทันหรือเปล่านะเพราะภารกิจมันค่อนข้างยากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภารกิจครับ ภารกิจที่มันให้ทำเนี่ย ก็แค่ win สิบแค่นั้นเองนะครับผมแต่การที่เราจะ win ได้เนี่ยเราต้องผมว่ามันต้องมีเพื่อนสักคนหรือสองคนครับเพราะเวลาตอนโหวตอย่างเงี้ยครับบางทีเราโดนลุมอย่างเงี้ยเราไม่มีเพื่อนไปเราโดนลุมโหวตออกเงี้ยครับเราก็จะไม่ได้ของและระยะเวลาในการเล่นนะครับผมว่ามันค่อนข้างนานนะครับผมเล่นรอบนึงเนี่ยผมว่ามันถ้าคนเยอะๆนะผมว่าน่าจะมียี่สิบนาทีขึ้นได้เลยนะครับต่อหนึ่งรอบนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะชนะได้หรือเปล่าซึ่งในเกมเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่มีการโหวตออกนะครับพอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีพวกอุกกาบาตที่มันตกลงมาด้วย มันจะสุ่มตกในแผนที่อะครับซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นข้อดีนะแบบ สายฟรีที่โดนลุมอย่างเงี้ยบางทีเขาดวงซวยหน่อยเขาโดนอุกกาบาตชนเขาก็แพ้ไปเลยนะครับแต่ผมมองว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยมันค่อนข้างยากครับเพราะกว่าจะครบสิบ win นะครับไม่ต้องสิบ win ครับกว่าจะครบ win เดียวเนี่ยวันนี้ผมลองเล่นประมาณสองชั่วโมงเนี่ยผมไม่ได้สัก win เลยการเล่นมันก็ประมาณนี้ครับพอเราเข้ามาอยู่ใน map เนี่ยเราก็จะเดินมากองกองกันเนี่ยครับมันจะมีเส้นอยู่ไม่ให้ออกนะครับถ้าออกก็คือตายเลยนะครับผม แล้วก็จะมีพอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีพวกอุกกาบาตที่มันตกลงมาในรอบลึกๆนะครับ เนี่ยอย่างนี้มันก็นับถอยหลังครับว่าเขาจะโหวตใครโหวตใครออกอะไรเงี้ยครับ เนี่ยเราก็ดูได้นะฝั่งซ้ายเนี่ยว่าเขาจะให้โหวตใครออกเนี้ย พอจบหนึ่งรอบเนี่ยมันก็จะโหวต โหวตออกไปหนึ่งคนนะครับหนึ่งรอบ เนี่ยครับอย่างเนี้ยเบอร์แปดตายเห็นไหมเขาก็จะลงไปนอนกับพื้นแล้วเขาก็ออกเขาก็ต้องไปรออีกสิบนาทีนะครับเนี่ยแล้วเราก็รอรอบใหม่ อีกหนึ่งนาทีแล้วก็โหวตคนต่อไปนะครับเราได้เลขดีมากเลยนะเลขหนึ่ง เนี่ยครับมีพายุ มีทั้งพายุมีทั้งอุกกาบาตนะครับที่เป็นอุปสรรคไม่ให้เราแบบ ชนะได้นะครับผมอันนี้มันก็จะสุ่มนะครับมันไม่ได้แบบตายตัวว่ามันจะไปไหนครับแต่ใครโดนก็คือออกนอกวงกระเด็นไปก็คือสู่ขิตแน่นอนครับ มันก็จะสุ่มมาเป็นรอบๆครับมันไม่น่ามาแบบ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมมันก็จะสุ่มออกไปนอกวงเรื่อยๆอย่างเงี้ยใครโดนก็ซวยไปครับ สำหรับใครที่แบบเล่นไม่ไหวเงี้ย ใช่ครับทางออกมีทุกทางครับเกม Roblox เรา ใช้เงินแก้ปัญหาครับก็ง่ายๆครับเนี่ยครับก็เข้ามาดูที่ shop ได้เลยครับแต่ผมว่ามันค่อนข้างแพงเลยนะเพราะ ดูดิแค่แปด win ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วผมว่ามันมันแพงอ่ะแพงมาก แล้วก็ อีกสอง win เราต้องซื้อสิบ win ใช่ไหมครับก็ประมาณตก พันเจ็ด พันแปดร้อย Robux เลยนะครับผมว่า ใครใครที่มีเพื่อนเงี้ยครับมันมันเหมาะครับกับการมาเล่นเงี้ยแต่ถ้าเกิดเล่นคนเดียวผมว่าไม่ไหวครับผมเอาละครับผมก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ การหาดาบ เอาละครับ ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับการหาของ ยู จี ซี ฟรีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ย ที่ยังไม่มีเพื่อนเล่นหรือว่าต้องการหาคนช่วยทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โปรไฟล์ของผมไว้นะครับ เพราะผมก็เริ่มทำคนเดียวไม่ไหวแล้ว บาง quest บางบางภารกิจเนี่ย มันต้องมีเพื่อนเล่นนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord กับลิงก์โปรไฟล์ไว้นะครับผมสำหรับคลิปหน้าอยากให้ผมไปทำอะไรหรือไปทำ challenge เกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยนะครับผม ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ